มีคำถามไหนต่อไหม
คำถามที่มาของมะกอมอิบรอฮีมอ่าได้
อ่าอันนี้อันนี้อยากจะอยากจะได้ต่อเนื่องเลยแล้วกัน
แต่ผมเตรียมรูปให้อาจารย์
อ่าไหนลองสิลองสิ
อาจารย์เกริ่นไปก่อนก็ได้ครับ
คือมะกอมนบีอิบรอฮีมมะกอมเนี่ยมะกอมุนเนี่ยแปลว่าที่ยืน
อืม
ที่ยืนของนบีอิบรอฮีมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฮะญัร กานะยากูมุอะลัยฮินบีอิบรอฮีมใช้ คือเดิมเนี่ยอย่างนี้ อย่าลืมว่าอัลลอฮ์มีคำสั่งให้นบีอิบรอฮีมกับลูกของท่านคืออิสมาอิล
ครับ
บูรณะกะบะห์
อืม
เข้าใจไหม
สองคนนะ
สองคน ทีนี้ว่า จากพื้นขึ้นไปเนี่ยมันก็ยังไม่จำเป็นไง แต่พอเวลากะบะห์เวลาเวลาเอาหินขึ้นไปเรียงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยเวลามันเกินตัวที่ตัวเองจะยืนเนี่ยมันก็ต้องมีหินรอง เพื่อที่จะเพื่อที่จะยืนบนหินแล้วก็ ก่อสร้างตัวกะบะห์เพิ่มขึ้น
อืม
หินที่ใช้รอง เท้าของนบีอิบรอฮีมเนี่ยเราเรียก หินก้อนนั้นว่าเป็นมะกอมนบีอิบรอฮีม มันคือหินก้อนหนึ่ง
ครับ
หินที่ อิบรอฮีมได้ยืนอยู่บนหินก้อนนั้น เข้าใจนะ
ครับ
ทีนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเมื่อ เมื่อมีร่องรอยของการยืนแน่นอน มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการต่ออาการภักดีที่นบีอิบรอฮีม และลูกนั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งเพราะอิบรอฮีมเนี่ย เป็นบุคคลที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์โดยไม่มีข้อสงสัยและกังขาเลยแม้กระทั่ง มีคำสั่งมาให้ฆ่าลูก
อืม
เอ่อ อ่าภายในเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ย ไม่มีไม่มีรอยนิ้วแล้วเห็นไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเดิมเนี่ยมีรอยนิ้วอยู่
อืมนี่อาจารย์ผมไปค้นมาเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
นะมี อ่า
นี่น่าจะเก่ามากเลยนะ
อันนี้เก่าอันนี้อันนี้ตัวอันนี้เดิมเลยเนี่ย
เดิมก่อนจะจะย้ายมาเป็นปัจจุบัน
ใช่ใช่อันนี้เดิมเลยเนี่ย นี่อยู่อยู่ใกล้ใกล้ตัวกะบ้านเลยเห็นไหม
ใกล้ตัวเลยเนี่ย
ใกล้กะบ้านเลยเห็นไหมอืมเดิมเลยแล้วหลังจากนั้นก็กระเถิบออกมา
อืม
ทีนี้ที่เขามีกระจกคลุมเนี่ย ไอเพียงแต่ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเขาคลุมเขาครอบอยู่
คุมไว้
ร่องรอยนี่อยู่ข้างล่าง
ครับ
ร่องรอยอยู่ข้างล่างแต่ตอนเนี้ยรอยนิ้วรอยอะไรมันไม่เห็นแล้วล่ะมันไม่เห็นแล้ว
อืม
นะครับ อ่าเราก็จะเห็นเห็นเป็นพื้นแบบเนี้ยเป็นพื้นแบบนี้นะครับว่าว่าเป็นถามว่า รอยเท้าเนี่ย ในกุรอานบอกว่าวัตตะคิซูมินมะกอมิอิบรอฮีมมุศ็อลลาจงยึดเอา มะกอมนบีอิบรอฮีมเป็นที่ละหมาด
มะคอม อืม
นะครับ ในคำอธิบายเขาบอกว่า วากานะ ซึ่งเดิมเนี่ยมันกอรบัลกะบะห์ ไปอยู่ในพื้นที่ที่คืออยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ที่ผมบอกตะเกีย อุมัรเราได้ได้ขยับออกมา
อืม
จนกระทั่งมาอยู่ในในที่ปัจจุบัน ทีนี้ เอ่อถามว่ามะกอมนบีอิบรอฮีมเนี่ย ที่ ที่ทำเป็นสัญลักษณ์เนี่ย ก็เพื่อที่จะ บอกให้เรารู้ถึงการ เชื่อฟังและการภักดี อิบนุฮะญัรบอกว่าอัลมุราดูบิมะกามิอิบรอฮีมอัลฮะญัรอัลลซีฟีฮิ อาซารุกอดะมัยฮิอิบนุฮะญัรบอก บอกว่า คำว่ามะกอมนบีอิบรอฮีมนั้นคือหินที่มีรอยเท้าทั้งสองของนบีอิบรอฮีมอยู่
อืม
อิบนุกะซีรบอกกานัต อาซารุกอดะมัยฮิซอฮิรอตันฟี เดิมเนี่ย เขาเรียกว่า ร่องรอยเท้าของนบีอิบรอฮีมนั้นปรากฏชัด วะลัมยะซัลฮาซามะรูฟันตะริฟุลอาหรับฟีญาฮิลียะติฮา อาหรับในสมัยญาฮิลียะห์น่ะรู้ดีว่าอันนี้เป็นมะกอมนบีอิบรอฮีม เขาบอกว่าก็อัดรกัลมุสลิมูนะซาลิกะฟีฮิอัยดอน ในยุคสมัยของที่อิสลามเผยแผ่แล้วเนี่ยมุสลิมเนี่ยก็ก็ทันเห็นรอยเท้าอย่างที่อานัสบินมาลิกได้กล่าวว่ารอไอตุลมะกอมาฟีฮิอัศอบิอะฮูอะลัยฮิสสลาม
อืม
อานัสบินมาลิกบอกว่าฉันเคยเห็น หินที่เป็นรอยเท้านบีอิบรอฮีมเนี่ยมีรอยนิ้วด้วย แต่กาลเวลามันผ่านมา มันก็ลบ
อืม
เพราะคือหินไง
ใช่
กาลเวลาผ่านมาเนี่ยรอยทั้งหลายก็ก็หมดไปก็เห็นเฉพาะเป็นหลุมเป็นฮุฟเราะห์เป็นหลุมที่เป็นเหมือนรอยเท้าอยู่เท่านั้นเอง ทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราทราบว่า นี่คืออะไรครับ นี่คือสิ่งที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ จะเห็นได้ว่าในการทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก็ดีเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับนบีอิบรอฮีมและ และครอบครัว
อืม
ตัวกะบะห์ มะกอม
ครับ
เห็นไหม การเดินซอฟามารวะห์ พระนางฮะญัร
อืม
ที่หาน้ำให้กับลูกคืออิสมาอีล ในครั้งที่อิสมาอีลยังยังเล็กอยู่
ครับ
เสบียงที่ที่เตรียมมาหมด การทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก็ตามแต่มันคือร่องรอยแห่งการภักดี ที่นบีอิบรอฮีมและครอบครัวได้มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
เป็นการเตือนเราให้ระลึกถึงการภักดีการต่ออะห์ที่นบีอิบรอฮีมได้มี แม้กระทั่ง ร่องรอยของเท้าของนบีอิบรอฮีม ที่เรียกว่ามะกอม
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่น่าเสียใจก็คือว่า คำสั่งเนี่ยให้ละหมาด ให้ละหมาดมีซุนนะห์หนึ่งให้ละหมาดหลังมะกอม เรียกว่าซุนนะตุตตะวาบซุนนะห์ของการตะวาบคือเมื่อตะวาบเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ไปละหมาดหลังมะกอม แต่ปัจจุบันเนี่ย บางทีเราทำเกิน คือเราไปให้ความสำคัญเกินสถานะของมัน บางคนไปขอไปวิงวอน บางคนไปตะบัรุก
พนักงานไม่ต้องเช็ดเลย
โอ้โหเงาแวบ
เงาแวบเลย
แต่ว่าเราก็ เราก็เห็นใจนะเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้รู้เนี่ยที่ทางการเอามายืน
อืม
เราจะเห็นว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่ ที่ยืนอยู่ข้างๆนั้นเลย
ครับ
ที่แต่งตัวเป็นเชคเลย เป็นคนมีความรู้อ่ะ
อืม
คอยเตือนคนที่มาลูบมาสัมผัสมากอด บอกว่าการทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ให้ เราต่อวาฟให้เสร็จแล้วไปละหมาด
อืม
เพราะว่ามะกอมนบีอิบรอฮีม ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะมาตะบัรุก มาเอาบารากะห์
ครับ
ไม่ใช่ ที่เราทำก็คือสิ่งที่เป็นกรอบของหลักการที่ศาสนาได้บอกเอาไว้
เสร็จแล้วให้มาละหมาดหลังมะกอม
ใช่
ในเชิงสัญลักษณ์นั่นแหละ
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องเพราะเพราะเป็นคำสั่งกุรอานไง ที่บอกว่าให้ยึดเอามากอมเป็นที่ละหมาด
อืม
ก็เพื่อให้รู้ว่าถามว่าละหมาดเราละหมาดให้ใครอ่ะ
ละหมาดเลย
ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เราไม่ได้อิบาดะห์ต่อมะกอม
แต่ไปอยู่ตรงนั้นต้องละหมาดต่อเจ้าของกาบาแล้ว
ถูกต้อง ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เวลาเราเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรา ออกห่าง เพราะว่า เวลาไปถึงตรงนั้นน่ะเราเห็นผู้คนจำนวนมาก แล้วสิ่งที่น่ากลัวคือสำหรับคนที่ไม่เคยไป แล้วไปในครั้งแรกเนี่ยบางทีนึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนลานตะวาฟน่ะถูกต้องหมด
อืม เห็นเขาแปะก็ไปแปะด้วย
อันนี้น่ากลัวเลยนะ
นะ กาบาเนี่ยโอ้โห
ใช่ บางคนบอกว่าไอ้มุมเนี่ยคนมันเยอะ ไปมุมอื่นดีกว่าคนน้อยดี
อืมผมก็เตรียมกรรไกรไปด้วย
<laughs> เดี๋ยวนี้เขายกขึ้นแล้ว
ยก
อ่า
<laughs> ไม่มีแล้ว